ผักโขมทะเลค่ะทุกคน กำลังงามจ้ะ โอ้จะเป็นดอกแล้วค่ะ ต้องรีบเก็บนะคะ กอหนึ่งสองกอ ดูคะน้าทะเลค่ะทุกคนอยากขึ้นมา โอ้เนาะอ่ะขึ้นมา ปีที่แล้วเขาก็ขึ้นมาตรงนี้จ้ะ หินตรงนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็สามารถใหญ่ขึ้นมาได้จ้ะทุกคน แล้วก็กอใหญ่ด้วยนะตรงนี้นะ พาไปเก็บเอาซีบีชค่ะทุกคน อุ้ยนางมาเจอกระหล่ำปลาจ้ะกระหล่ำกระหล่ำทะเล บางคนก็พาเอิ้นกระหล่ำปลาบางคนก็พาเอิ้นกระหล่ำทะเลเนาะจ้ะนี่ค่ะทุกคน ต้นกระหล่ำกำลังเป็นดอกจ้ะเนี่ยค่ะ ดงผักโขมฝรั่งจ้ะทุกคน ผักโขมทะเล เยอะจังเลย เก็บพาเก็บจักหน่อยจ้ะก่อนเขาจะแก่นะจ้ะเนาะ นั่งเล่าเอาโลด <laughs> ใส่มีดมันบ่ทันใจจ้ะตัวนี้ มันต้องแบบใส่ความรุนแรงค่ะทุกคน <laughs> มันเยอะจ้ะ เอามีดปาดก็ได้อยู่แต่ว่านางก็ดึงเอาโลดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนางพาไปเก็บอีกหม่องหนึง อันนั้นติดทะเลโดยแท้ อันนี้ติดห่างทะเลอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงอันนี้ทะเลค่ะ มันอยู่ไกลจากหม่องเขาเจ้าพาน้องหมาเดินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบ ก็เลยมั่นใจนะ มันกินได้นะคะ ทุกคน คือแบบปลอด ปลอดสารเคมี <laughs> ปลอดสารเคมีจากน้องหมาจ้ะ เก็บค่ะทุกคน เก็บค่ะเจ๊เก็บเอา อันนี้เป็นผักซีบีดนะคะ หรือบางคนพี่บางคนเพิ่นก็พาเอิ้นปวยเล้ง มีคนนั่งเคยลงคลิปไว้ตะกี้นั่งเอิ้นว่าผักผักโขมฝรั่งทะเลเนาะจ้ะเนาะตัวนี้เพราะมันมักจะเกิดอยู่ตามไกลทะเลจ้ะ อันนี้อยากจะเป็นดอกแล้วเด้ค่ะนี่ เป็นดอกอยู่ก็อ่อนอยู่จ้ะ เก็บเอาอันใดที่มันนั่นนั่นเอา ไปไปเถอะนางน้ำพาไปเก็บหมองไม้ค่ะทุกคน งามอยู่ตรงนี้งามอยู่แต่ว่าพอแล้ว ตรงนี้ก็งามค่ะ อ่อนอ่อนจ้ะ ยอดอ่อนๆกำลังขึ้น บ่ต้องริใบยากเลยจ้ะนี่ มันอ่อน งามมากเลยค่ะทุกคน เก็บจ้ะเจ๊เก็บเอา ผักฟรีหาเก็บได้ทั่วไปนะคะ ต้องหาที่เก็บแบบว่าห่างไกลจากน้องหมาเนาะ จ้ะ อ่อนๆ ยอดน้อยๆ สิก็อ่อนค่ะทุกคน อ่อนๆ แซ่บๆ มันล่าวเอาได้จ้ะนี่ มันอ่อนเบิดนะคะ ไม่ต้องเอามีดตัดเนาะจ้ะเนาะ ล่าวเอาโลด นี่ค่ะ สวยงามมาก ตรงนี้ค่ะทุกคน ยอดมันงาม เก็บเอาจักหน่อย น้องว่าจะพาไปเก็บเอาหมองอื่นเองอยู่จ้า อัน กระเป๋านั้นก็เต็มเด้ <laughs> มันลายเนาะค่ะเนาะ คุณน่ะ อู้ งามหลายจ้ะ งามไหมคะทุกคน สะอ่อนสะอ่อน มันแซ่บว่าไม่อย่างค่ะตัวนี้ ตัวนี้อันหาเก็บได้ทั่วไปนะจ๊ะเนาะ มีทุกที่แล้วก็เยอะมาก แต่ว่าแถวนางอยู่นี่ จะมาเกิดตามใกล้ทะเลนะคะ นางก็เลยเอิ้นผักโขมทะเลนะคะ ผักโขมทะเลฝรั่งค่ะทุกคน มันก็มาเก็บเอายอดน้อยๆเขาได้จ้ะ มัน มันอ่อน ยอดใหญ่ก็อ่อนค่ะ ยอดใหญ่ก็อ่อน แซ่บคือกัน ฝรั่ง คันฝรั่งเห็นนางเก็บเขาก็จะว่านางเก็บไปยังสินะ เดี๋ยวนางพามาเอาตรงนี้อีกจักหน่อยจ้ะ มันอยู่ใกล้ๆกันค่ะทุกคน เอาตรงไหนดี เอา เอาก้อนนี้ดีกว่า โอ้ย ลอกแซมไฟก็มีด้วยค่ะทุกคนพุ่นนะ ตัวนี้ลอกแซมไฟก็อร่อยดีนะคะ เอาจักหน่อย คนก็บ่ค่อยนิยมกิน แต่ว่าก็เห็นในรายการอาหารเขาเจ้าเก็บไปเฮ็ดกับข้าวอยู่เด้จ้ะ เขาเจ้าเอาไปในหนังสือเนาะ เขาเอาไปดองค่ะทุกคน ลอกแซมไฟกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ ยอดอ่อนๆเลยเห็นไหม เอาไปดองค่ะทุกคน เอาไปดอง เอาไปคั่นส้ม บ้านเขาก็จะเอิ้นคั่นส้มเนาะ ฝรั่งเขาก็จะเอิ้นเอาไปดอง ไปพิกโคนะคะทุกคน อ่อนๆอวบๆเลยค่ะ อ่ะ ขอหอมปากหอมคอค่ะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บตัวนี้นะจ๊ะ จะเอาไปลวกคือกันเนาะจ้ะเนาะ ใจนางจะมาเก็บผักโขมทะเลจ้า โอ้ อันนี้ก็บ่ปัน บ่ปันใดเนาะจ้ะเนาะ บ่คืออันมือกอเมื่อกี้นี่ กอเมื่อกี้นี่จะงามจ้ะทุกคน โอ้ สวยๆเลยค่ะ เอาจักหน่อยจ้ะ เอาจักหน่อย ไปแล้วค่ะทุกคนจ้ะ คลิปนี้นางก็เก็บเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะทุกคน มาเก็บผักใช้ชีวิตจังไดให้อยู่รอดบ่ต้องเสียเงิน <laughs> แบบนาง แบบฉบับนางก็นี่แหละค่ะทุกคนเก็บผักป่าไปประทังชีวิตไป บ่ต้องไปซื้อนะคะ บ่ต้องไปซื้อผัก ผักในซูเปอร์มาร์เก็ตมันบ่แซ่บค่ะทุกคนจ้ะ นางก็เก็บเอาน้ำจังซี่ล่ะ น้ำป่าน้ำดงไปจ้า บ้านอยู่ใกล้ทะเลก็ได้เก็บเนาะค่ะเนาะ มีให้เก็บ ก็เก็บเอาจ้ะเนี่ย ไปกินกับตำป่นได้แล้วจ้ะ อาหารมื้อแลงนาง เก็บค่ะทุกคน สวยงามมากเลย บ่ได้เอามีดมาปาดนะจ๊ะเนาะ เด็ดเอาโลด เด็ดเอาโลดจ้า เอามีฮอดหนาม โอ้ย งามคักค่ะทุกคน นางบ่ได้ตั้งกล้องไหมจ้า มันตั้งบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ตรงไหน เด็ดเอาค่ะ บ่มีคนถ่ายให้ก็จั่งซี้ล่ะจ้า อืม สวยงามมากค่ะทุกคน กำลังงาม เกิดขึ้นริมเขาจ้ะ เกิดขึ้นตามโขดหินอยู่ข้างบนสูงๆ พี้เนาะจ้าเนาะ บ่มีน้องหมามานี่ใส่เนาะค่ะ ใจนางอยากเอามีดมาตัดพุ้นนะคะทุกคน แต่ว่าบ่มีคนถือกล้องให้แม่จ้า สิตั้งกล้องก็บ่ได้ <laughs> มันมีแต่โขดหินจ้ะ เบิ่งค่ะทุกคน ยอดอวบๆ เลยอะ โอ้ย งามมาก ขออนุญาตวางก่อนค่ะ ตรงนี้มันงามค่ะทุกคน หม่องที่นางเก็บทีแรกน่ะ นางถ่ายคลิปเจ้าของอยู่เด้ แต่ว่าบ่เห็นแม่จ้า ป๊าด พัดบ่เห็น บัดนี้แบตนางก็จะหมดค่ะทุกคน นางเดี๋ยวนางกลับบ้านก่อน นางลืมเอาเครื่องชาร์จแบตมานำจ้ะ โอ้ย สวยงามค่ะทุกคน งามมากเลยอะ วางไว้ก่อน โอ้ มีคนมาเก็บคือนางเลยนี่จ้า แถวนางอยู่เนาะ มีเห็นคนเอเชียอยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าบ่กินมั้ง นางว่าเนาะ พี่ๆ รุ่นพี่เพิ่นอาจจะบ่กิน มีแต่นางนี่ละมั้งเก็บจ้า <laughs> โอ้ย งามค่ะทุกคน งามมากเลย ยอดน้อยๆ นี่ก็แซ่บจ้า ยอดใหญ่ก็แซ่บคือกัน อ่อนอั่วรั่วจ้ะ อ่อนอั่วรั่ว พุ้นน่ะ โอ้ย งามแต่อีหล่า อืม สวยๆ ค่ะทุกคน ผักโขมทะเล ผักโขมทะเลฝรั่ง สวยๆ เลยจ้า ห้องค่ะ โอ้ย งามมากค่ะทุกคน งามมาก สวยงาม วางไว้ก่อนนะคะ มี โอ้ย ผมแม่จ้า บ่มีตากล้องนะคะทุกคน เก็บเอา จะบอกว่ายอดอวบๆที่ก็แซ่บค่ะทุกคนอ่อนคือกัน ตอนแรกนางก็คิดว่านางจะรีเอาไอ้นี่เขาออกอยู่ คิดไปคิดมามันก็อ่อนเบิดนะจ๊ะเนาะกินได้หมดนะ เอาเก็บทั้งไหนเอ่ย หักทั้งนี้ค่ะทุกคน นี่จ้ะ โอ้ลมพัดค่ะทุกคน ผมนางก็มัดไว้เลยเด้ มันก็ยังลมอยู่นะจ๊ะเนาะ ก็นะจ๊ะ โอ้ งามค่ะทุกคน แบตนางจะหมดจ้ะนางก็จะเก็บแค่แบตนี่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เอาเสบียงมานำอยู่เด้อนะ เอาห่อนหมากแอปเปิลมา เดี๋ยวนางจะนั่งกินแอปเปิลชมวิวทิวทัศน์อยู่แถวนี้ก่อนแล้วนางค่อยกลับบ้านนะจ๊ะ นี่โอ้งามค่ะทุกคน งามมากเลย ก็เดี๋ยวก็เอาบ่เบิดจะตรงนี้ก็ได้ มันเยอะ อืมใช่ละหยิบบ่ถึกยอดจ้ะ นะพอละค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บผักโขมทะเลค่ะ มันนั่งเก็บแป๊บเดียวมันก็ได้บักหลายหนึ่งเด้อจ้ะเนี่ยคุณน่ะ โอ้ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนคุณน่ะ ได้เยอะเยอะจ้าเยอะเยอะเยอะมีอีกจ้ามีอีกก็เอาบ่เบิดจ้าเอาบ่เบิดมันเยอะค่ะทุกคน สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างหน้านะเนาะค่ะเนาะนะคะทุกคนนั่งชมวิวไปมันมีแต่โขดหินเนาะจ้าเนาะนั่นก็จะเก็บไปเก็บผัก ผักโขมทะเล ไปชมวิวไปจ้า เดี๋ยวมีนั่นกัน นั่งกินขนมจักหน่อยนะคะแล้วค่อยกลับบ้านจ้าโอ้ <laughs> ได้ผักห่อหนึ่งค่ะทุกคน ได้ผัก อันนี้ผักโขมทะเลนะจ๊ะ โอ้ กินขนมค่ะทุกคน เบิ่งวิวไปจ้า เบิ่งวิวไป สวยงาม อืม โดนัท แดดดีดีจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวน้องจะเก็บเอาผักโขมทะเลก่อนนี่อยู่เด้อจ้า ผักฟรีนาง ผักโขมทะเลนะคะ เด็ดอโรดจ้า บ่ต้องเอามีดปาด เพราะว่ามันเด็ดง่ายนะคะ มันเด็ดง่ายมากเลย มันแซ่บเลยค่ะทุกคน ผู้ใดบ่ทันได้เคยลองกินเนาะค่ะเนาะ อัน โอ้ย งามค่ะทุกคน งามมากเลย สวยๆ เดี๋ยวเบิ่งกล้องเป็นหยังค่ะทุกคน นั่งย่านลมมันพัดกล้องนะ ย่าน เอ่อ กล้องล่มนะคะเนาะ อากาศดีดีจ้ามื้อนี้ อากาศดีแฮง โอ้ ก่อเก่าเขากำลังขึ้นกำลังงามจ้ะ จะได้คลิป อันช่วงแรกๆเนาะนั่งเก็บผักโขมทะเลน่ะ อัน มันอยู่แบบว่า บ่เห็น บ่เห็นตรงนั่งเก็บนะคะ เพราะว่ามันตั้งกล้องต่ำโพด สวยงามมากค่ะทุกคน งามมาก สะอ่อน เดี๋ยวนั่งพาไปเก็บผักกาดป่าอยู่นะคะ เอาพอแล้วค่ะทุกคน มันเยอะแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันได้หลายแล้ว สวยมากเลย เออเนี่ยค่ะทุกคน ชีวิตนางบ้านนอกบ้านนอก เก็บหาแต่เก็บแต่ผักป่านะคะ มื้อนี้นางก็ได้แล้ว นี่เนาะจ้าเนาะ อันนี้กล้องสตรอเบอรี่จ้านี่ กินพันในเบิด เนี่ยค่ะ นางได้ถุงหนึ่งเนาะค่ะ ผักโขมทะเล โอ้ย ลมพัดจ้ะ <laughs> โขมทะเลค่ะทุกคน นี่แหละผักนางบ่ต้องซื้อ หากินได้ตามท้องริมทะเลริมเขาไปจ้าทุกคน อยู่จังใดให้มีความสุขเนาะค่ะทุกคน อยู่จังใดมันจังบ่คิดฮอดบ้าน อยู่ซื่อๆมันเหงาค่ะ เลิกงานมาแล้วนางก็เข้าหาเก็บผักซะช่วงหน้านี้เนาะจ้าเนาะ นางบ่ได้ไปเก็บบักหอยค่ะทุกคน รอ รอ รอก่อนเนาะจ้าเนาะ รอก่อน เดี๋ยวสิพาไปเก็บอยู่จ้าบักหอย แต่ว่างานก็ต้องเฮ็ด หนังสือก็ต้องเรียนจ้า ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาไปเก็บทางใดเนาะจ้าเนาะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะจ๊ะ และทั้งทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะทุกคน ที่ผู้ใดผ่านเข้ามา ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ กลับบ้านจ้าบัดที่นี่ แล้วนางสิกินหมักแอปเปิลอยู่นางห่อน้ำพริกมาพร้อม แต่ว่าบ่ได้มีแจ่วบองนะจ๊ะ มีแต่พริกเกลือ ได้ถุงนี่ถุง อันนี้ผักโขมทะเลนะคะ กินไปชมวิวไปจ้าทุกคน นั่นก็นั่งเล่นน้ำมูนี่จ้า ชมวิวไป โอ้ย กินต่อค่ะทุกคนจ้า หมักสตรอเบอรี่ฉ่ำๆเลย อร่อย